สุขสันต์วันเกิดนะคะพี่คิม มีความสุขมากๆ
เที่ยวที่ปางผ้าพิทยาสรรนะคะ พวกเราจะต้อนรับน้องหมากกับน้องคิมอย่างดีเลยนะคะ
Happy Birthday นะคะพี่คิม มีความสุขมากๆ นะคะ สุขสันต์วันเกิดนะคะพี่คิม ขอให้พี่คิมมีความสุขมากๆ นะคะ